ราคายางมันลงแต่ก็นึกถึงตอนที่นายหลวงสอนกันแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงนะมันอยู่ได้แต่ตอนนั้นคิดว่าอยู่ได้ผืนนี่ก็ไม่มีเบี้ยนะตอนนั้นคิดนะว่าอยู่ได้ผืนไม่มีเบี้ยมันอยู่ไม่ได้แต่พอทำไปอยู่ได้ค่ะนี่โควิดนะถ้าโควิดเป็นสัก4-5 เดือนนี่อยู่ได้บ่ายๆเลยในสวนไม่ต้องออกไปไหนกับข้าวเพียบ สวัสดีค่ะแววตาโพธิการนะคะ เป็นชาวสวนยางแต่ว่ามีสวนผสมเป็นของตัวเองอยู่สวนนึงกันตอนแรกที่ว่าราคายางสูงย้อนมันก็ไม่มีปัญหาอะไรพอเราหาเบี้ยได้โดยที่ว่า ได้มาที่มากๆเวลาจ่ายก็ จ่ายร้อย <laughs> แต่พอว่ายางเริ่มราคาลดลงนี่ ก็เริ่มคิดได้แล้วว่าเบี้ยไม่ค่อยพอแล้วพอต้องเถือถูกซิงใช่ไหมอ่ะถ้าว่าเป็นพะเนียน ไปไม่รอดแน่ ซึ่งก็คิดกับกิ่งว่า น่าว่าจะต้องทำอะไรสักสิ่งเนี่ยที่ว่าหาเบียร์มา หาเบียร์เสริมหารายได้เสริมมาใช้จ่ายในครอบครัว สิ่งแรกเราก็ต้องปลูกผักปลูกอะไรก่อนไว้กินนะ ปลูกผักสวนครัวไว้ครบหมดเลยถึงก็เริ่ม ซื้อพันธุ์ปลามาลงเล่นๆก็เลยก็เริ่มเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ตีหนึ่งยกขึ้นไปตัดยางได้เซ็ตประมาณตี 9ก็ลบมาบาน ลบมาสวนกันนั่งผักสักเดียวก็หาข้าวหาปลากินเวลาเราทำกับข้าวเราก็เอาของในสวนเราเข้าไปในคอกเป็ดไปหยิบไข่เป็ด เข้าไปในคอกไก่หยิบไข่ไก่เราอยากกินไข่ไรมีดังเพนไข่เป็ดไข่ไก่ ไข่ห่านก็มีนะคะ <laughs> แล้วก็ทอดไข่ กับข้าวแค่นี้ก็ร้อยเลยนะคะในสวน กินได้มาก กินข้าวได้สองจานนะจานเล้งขนาดนั้นนะ ช่วงเที่ยงพอกินข้าวเสร็จ ก็นอนพักผ่อนก่อนเพราะว่าเราตัดยางมาเหนื่อย ก็มีเวลาพักผ่อนสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงช่วงเที่ยงอี12 ตี 1แล้วก็นอนเล่นนอนแล่โทรทัศน์นอนเล่ YouTube ได้ก็ว่าไปนะ รับมังก็เหลียวเตะพอว่าเสร็จจากนอนพักผ่อนเล่ๆยกขึ้นประมาณบ่ายสอง บ่ายสองเราก็ไปเล่เหมือนกับว่าถ้าว่าเป็นผลไม้ ที่เราต้องห่อเราก็ไปห่อเล่นสักเดียวเหมือนกับว่าชุ่มโพที่หน้าที่อยู่ตรงนี้เราก็เห็นผมมันล้นแล้วเราก็แคบห่อเพราะว่าอยากให้แมงวันทองใช่เราก็ไปห่อต้นไม้ไว้ห่อต้นไม้สักเดียวช่วยกันสองคน พอห่อเสร็จไปเรียกกล้วยกล้วยสุกเราก็ตัดกล้วยมาตั้งไว้ให้มันไอ้ยางมันนั่นในมดข่อยบุ๋มตาเช้าไอ้ยันไม่ผือตัดตั้งไว้แล้วแล้วก็มีเวลาวาง แล้วก็ เดี๋ยวเดินแล่ต้นไม้เหมือนกับว่า ศัตรูของพืชเหมือนกับใบไม้ไอ้นี่ไอ้ได้มาใช่มังนอนมาใช่ไม้บางที่กับแฟน กิ่งอะนะลุงกิ่งนั้นเขาจะไปตอนต้นไม้ เขาจะเถียวตอนเล่นเพื่อที่จะไว้ขายเวลาว่า มีฤดูกาลเลยที่ว่าเขามาเที่ยวในสวนก็ได้ขายเขาก็ไปตอนเล่นสักสองสามกิ่งแล้วไม่นั่นนะคะทำแบบบายๆไม่ต้องเครียดไม่ต้องนั่นไรมาก อยู่ในสวนเรา เวลาทำห้านนั้นไม่ต้องแคบไม่ต้องรีบเพราะว่าเราทำได้ตามใจเราเราอีทำอะไรก็ได้ตรงไหนเพียงแต่เรานึกว่าเราอยากอีทำไอ้นี่เราก็ทำเมื่อเราหยิบลูกดีปีเราพอไปเลยแต่ถ้าวันไหนที่เรานึกว่าเราไม่อยากทำเลยวันนี้ นอนได้ค่ะนอนเล่นได้เลยแต่ว่าเราไม่ต้องคิดว่า ต้องทำนะวันนี้ต้องทำ ช่วงตี 5ป้าแววจะไปเอา เศษปลาเศษอาหาร เศษผัก ที่จากร้าน เอากลับ มาสวนแล้วก็มาทำอาหารเป็ดอาหารไก่กัน มาเริ่มทำข้าวเป็ดกันค่ะเศษอาหารเศษข้าวที่ได้มาจากร้านอาหารร้านเกี่ยวไข่ข้าวค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เขาให้มากันค่ะ พอทำเสร็จป้าแววนี่รับผิดชอบเป็ดเอาข้าวให้เป็ด ส่วนลุงกิ่งรับผิดชอบไก่เอาข้าวให้ไก่ข้าวที่ผสมแล้วนะเอาไปให้ไก่ถูกคอกแล้วก็เอาไปให้เป็ด มันก็ถ้าเลี้ยงว่ากับเด็กโกนดีมากว่าเราได้รายได้มา ถูกทางเลยตอนนี้จากยางก็เราได้ ผลไม้ก็เราได้จากไก่ก็เราได้เป็ดก็เราได้ จากปลาก็เราได้เราได้ข้าวมาถูกทางเลย บางที่พริก เหมือนกับ พริกนี่เขาจะแม่ค้าเขาจะสั่งซื้อเราจะเก็บไปให้เขาวัน20 30กว่าที่ว่าเขาสั่งนั่นนะยางนั่นก็เป็นลักอยู่แล้วนะพอเราได้ทุกวันในนวลได้ทุกวันแต่อันนี้มันก็ได้ ถ้าเป็นพลาวัน15 วันจะได้ครั้งแต่ครั้งนึงละเป็นพันนะพอเราทำน้ำขายอะค่ะ เวลาเราตัดยางไม่ได้พอนี่เราตกปลาเอาปลาไปขาย ตกเซ็ตถังเป็นกิโลก็พาไปขายเลยลูกละ70 บาทปลานิ่นนะลูกละ70 บาทไปเป็น10 โลเขาก็เอาหมด มันก็ปลากด ตัวละ200นะปลากดในบ่อนี่ พอตัวโลครึ่ง